จากหญิงแกร่งนักธุรกิจหมื่นล้านที่กำลังจะพาบริษัทเข้าตลาดหุ้น กลับต้องสิ้นใจกระทันหัน แล้วฟื้นขึ้นมาในร่างของหญิงม่ายเจ้าอารมณ์ในยุคโบราณที่ขัดสนและแห้งแล้งที่สุด เธอจะเอาตัวรอดอย่างไร เมื่อต้องเผชิญกับลูกชายที่ถูกทำร้าย และหลานสาวที่กำลังจะถูกขายเพื่อแต่งงานกับคนตาย พบกับเรื่องราวการพลิกชีวิตด้วยคลังสมบัติอัศจรรย์ และการต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีของความเป็นแม่ที่ทุกคนในหมู่บ้านต้องจารึกไว้จนจบเรื่อง หากท่านอยากรู้ว่าปาฏิหาริย์มีจริงหรือไม่ และเธอจะจัดการกับคนชั่วที่คอยรังแกครอบครัวเธอได้อย่างไร โปรดฟังเรื่องราวทั้งหมดให้จบ และอย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำ พร้อมทั้งร่วมแสดงความคิดเห็นเพื่อแลกเปลี่ยนมุมมองต่อเรื่องราวนี้ในช่องด้านล่างด้วย ตอนที่ 1ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยฝุ่นควันและเสียงอึกทึกของตลาดหุ้นในโลกปัจจุบัน วิญญาณของหญิงสาวนักบริหารผู้ประสบความสำเร็จที่สุดคนหนึ่ง ได้หลุดลอยออกมาเพียงชั่วกระพริบตา ความรู้สึกสุดท้ายคือความตื่นเต้นที่จะได้เห็นบริษัทที่สร้างมากับมือเข้าสู่จุดสูงสุด แต่เมื่อลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง สิ่งที่เห็นกลับไม่ใช่เพดานกระจกของอาคารระฝา แต่เป็นหลังคาหญ้าคาที่รั่วจนมองเห็นแสงแดดรำไร กลิ่นอายของดินแห้งและเสียงร่ำไห้ของเด็กเล็ก ดึงสติของเธอกลับมาสู่ร่างใหม่ ที่ดูเหมือนจะเป็นหญิงม่ายวัยกลางคน ผู้มีชื่อเสียงในทางที่ไม่ดีนัก ในหมู่บ้านชนบทอันห่างไกล ร่างนี้คือนางจันผู้นำครอบครัวที่ขึ้นชื่อเรื่องความลำเอียงและใจร้ายต่อบุตรชายและลูกสะใภ้ของตนเอง นางจันคนใหม่พยายามรวบรวมความทรงจำและพบว่าตนเองได้เข้ามาอยู่ในยุคที่ข้าวยากหมากแพง ฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาลมานานหลายปี จนผืนดินแตกระแหง ไร้ซึ่งพืชพันธุ์ธัญญาหาร ในขณะที่เธอกำลังสับสนกับสถานการณ์รอบตัว พลันปรากฏภาพนิมิตประหลาดที่เหมือนกับหน้าต่างร้านค้าเสมือนจริงลอยอยู่ตรงหน้า นิมิตนี้บอกว่า เธอสามารถแลกเปลี่ยนเงินหรือสิ่งของมีค่าเพื่อซื้อปัจจัยสี่และเครื่องมือวิเศษได้ทุกอย่างที่ต้องการ นี่คือของขวัญจากโชคชะตาที่ช่วยให้เธอไม่ต้องอดตายในโลกที่แร้นแค้นแห่งนี้ นางจันไม่รอช้า เธอรีบสั่งการผ่านนิมิต เพื่อนำข้าวสารและน้ำดื่มสะอาดออกมาจากคลังสมบัติทิพย์เพื่อเลี้ยงปากท้องของคนในครอบครัวที่กำลังหิวโหยจนแทบสิ้นใจ ความเปลี่ยนแปลงของนางจันสร้างความตระหนกแก่สมาชิกในบ้านเป็นอย่างมาก
โดยเฉพาะบุตรชายคนโตที่ต้องพิการเดินไม่ได้ และบุตรชายคนรองที่สูญเสียการมองเห็นจากการถูกทำร้ายในอดีต พวกเขาต่างเคยถูกนางจันคนเดิมดุด่าและทอดทิ้งอย่างไม่ใยดี แต่ในวันนี้นางจันกลับนำอาหารเลิศรสมาวางตรงหน้า พร้อมทั้งกล่าวคำขอโทษด้วยแววตาที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เธอเริ่มใช้สติปัญญาจากโลกอนาคต วางแผนการจัดการบ้านเรือน และการเกษตรกรรมในพื้นที่อันน้อยนิด โดยใช้เมล็ดพันธุ์วิเศษที่แลกมาจากคลังสมบัติทิพย์ซึ่งสามารถเจริญเติบโตได้แม้ในดินที่ขาดน้ำ นางจันรู้ดีว่า ความยากจนและความอดอยาก คือศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เธอจึงเริ่มจากการเปลี่ยนทัศนคติของคนในบ้าน ให้ทุกคนมีความหวังและร่วมแรงร่วมใจกันสู้ชีวิตอีกครั้ง ความเอื้ออาทรที่เธอแสดงออกต่อหลานสาวตัวน้อย ที่เกือบจะถูกขายไปเป็นเครื่องเซ่นสังเวย ให้แก่คนตายตามความเชื่อที่ผิดๆของคนบางกลุ่มในหมู่บ้าน ทำให้ทุกคนเริ่มสัมผัสได้ว่า มารดาของพวกเขาไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป แสงสว่างเล็กๆ เริ่มจุดประกายขึ้นในกระท่อมหลังเก่าที่เต็มไปด้วยความมืดมน และนี่คือจุดเริ่มต้นของตำนานหญิงแกร่ง ผู้ที่จะเปลี่ยนโชคชะตาของคนทั้งหมู่บ้าน ให้พ้นจากความทุกข์เข็ญ ตอนที่2เมื่อสถานการณ์ภายในครอบครัวเริ่มมั่นคงขึ้น นางจันต้องเผชิญกับอุปสรรคภายนอกที่หนักหนากว่าเดิม นั่นคือกลุ่มผู้มีอิทธิพลในหมู่บ้านและเหล่าญาติที่เห็นแก่ได้ นางสายหยุด หญิงม่ายผู้เป็นน้องสะใภ้ของนางจันคนเดิม ได้สมคบคิดกับคนมีสี เพื่อบีบบังคับให้นางจันส่งตัวหลานสาวไปเข้าพิธีแต่งงานกับศพของบุตรชายเศรษฐี โดยอ้างว่าเป็นพันธสัญญาเดิมที่นางจันเคยลงนามไว้เพื่อแลกกับเงินทองเพียงไม่กี่ตำลึง นางจันคนปัจจุบันใช้ไหวพริบปฏิภาณที่สั่งสมมาจากโลกธุรกิจ ในการสืบสวนความจริง จนพบว่าเอกสารเหล่านั้นเป็นเพียงกลอุบายที่สร้างขึ้นเพื่อรังแกครอบครัวของเธอ ในวันที่กลุ่มชายฉกรรจ์บุกมาเพื่อพรากตัวเด็กสาวไป นางจันได้ใช้เครื่องมือวิเศษที่แลกมาจากคลังสมบัติทิพย์ นั่นคือเครื่องไม้อัตโนมัติที่มีความแม่นยำสูง และมีอานุภาพร้ายแรงในการข่มขวัญผู้บุกรุก เธอประกาศกร้าวต่อหน้าทุกคนว่า ตราบใดที่เธอยังมีลมหายใจ จะไม่มีใครสามารถทำร้ายคนในครอบครัวของเธอได้เด็ดขาด การลุกขึ้นสู้ในครั้งนี้ไม่เพียงแต่ช่วยชีวิตหลานสาวไว้ได้ แต่ยังทำให้ชาวบ้านที่เคยดูถูกเหยียดหยามเธอ เริ่มเกิดความเกรงใจ และหวาดกลัวในพลังอำนาจลึกลับที่เธอมี
เพื่อสร้างความมั่งคั่งให้แก่ครอบครัว นางจันเริ่มนำผลิตผลทางการเกษตรที่แปลกใหม่ และมีคุณภาพสูงออกมาจำหน่ายในตลาดเมืองหลวง เธอใช้ความรู้เรื่องการตลาดและการถนอมอาหาร ในการแปรรูปหัวไชเท้าแห้ง ให้เป็นอาหารรสเลิศที่สามารถเก็บไว้ได้นาน ซึ่งเป็นที่ต้องการอย่างมากในช่วงภาวะข้าวยากหมากแพง การค้าขายของเธอเจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็ว จนสามารถสะสมเงินทองได้เพียงพอที่จะไถ่ถอนหนี้สิน และเริ่มขยายกิจการร้านอาหารขนาดเล็กในตัวเมือง โดยเน้นเมนูอาหารที่คนทั่วไปไม่เคยลิ้มลองมาก่อน ความสำเร็จของนางจันสร้างความอิจฉาตาร้อนให้แก่ผู้ที่สูญเสียผลประโยชน์ พวกเขาพยายามหาทางใส่ร้ายว่าข้าวสารและสินค้าของเธอเป็นของที่ขโมยมา นางจันจึงตัดสินใจพิสูจน์ความบริสุทธิ์ต่อหน้าทางการ โดยการแสดงหลักฐานการเพาะปลูกที่พิสดารและการจัดการคลังสินค้าที่มีระเบียบแบบแผน จนผู้พิพากษาต้องยอมรับในความสามารถของเธอ ท้ายที่สุด นางสายหยุดและพวกพ้องที่ใส่ร้ายเธอ ต่างก็ต้องรับกรรมตามกฎหมาย ถูกคุมขังในคุกหลวงจากความผิดที่พยายามฉ้อโกง และใส่ความผู้อื่น เหตุการณ์นี้ทำให้นางจันกลายเป็นบุคคลที่น่ายกย่องในฐานะหญิงม่ายนักสู้ ผู้มีความยุติธรรมเป็นที่ตั้ง ตอนที่ 3 ท่ามกลางการขยายตัวของธุรกิจร้านอาหาร นางจันได้พบกับบุรุษลึกลับผู้หนึ่งที่มีสง่าราศีสูงส่ง แต่แฝงไปด้วยความอ่อนโยน บุรุษผู้นี้คือท่านชายเมคา ผู้สูงศักดิ์ที่เดินทางมาสืบราชการลับ เกี่ยวกับคดีทุจริตเสบียงกองทัพในแถบชายแดน การพบกันครั้งแรกเกิดจากการที่ท่านชายเมคาได้รับบาดเจ็บจากการถูกลอบสังหาร และนางจันได้เข้าช่วยชีวิตเขาไว้ด้วยตัวยาสมุนไพรวิเศษ จากคลังสมบัติทิพย์ มิตรภาพระหว่างคนทั้งสองจึงเริ่มก่อตัวขึ้น ท่ามกลางความสงสัยในตัวตนของกันและกัน นางจันไม่เพียงแต่มีความสามารถในการทำธุรกิจ แต่เธอยังมุ่งมั่นที่จะรักษาบุตรชายทั้งสองคนให้กลับมามีชีวิตที่ปกติอีกครั้ง เธอออกเดินทางตามหาหมอเทวดาที่อาศัยอยู่บนยอดเขาสูง เพื่อขอความเมตตาในการรักษาอาการพิการและตาบอดของบุตรชายทั้งสอง ด้วยความอุตสาหะและการแสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์ของบุตรชายคนโตที่มีความจำดีเลิศ หมอเทวดาจึงยอมรับบุตรชายของเธอเป็นศิษย์และถ่ายทอดวิชาการแพทย์ให้ พร้อมทั้งทำการรักษาจนบุตรชายคนรองเริ่มกลับมามองเห็นได้รางๆ และบุตรชายคนโตสามารถกลับมาเดินได้อีกครั้งในที่สุด ในขณะเดียวกัน
ท่านชายเมคาที่พำนักอยู่ใกล้ชิดกับนางจันเริ่มประทับใจในสติปัญญาและความกล้าหาญของเธอ เขาได้เห็นวิธีการจัดการวิกฤตการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาความขัดแย้งในหมู่บ้าน หรือการวางแผนรับมือกับภัยแล้ง ท่านชายเมคาเริ่มตระหนักว่า หญิงม่ายผู้นี้มีความรู้ความเข้าใจในศาสตร์หลายแขนงที่ล้ำสมัยกว่าผู้ใดในแผ่นดิน
ความใกล้ชิดทำให้เขาเกิดความรู้สึกพิเศษที่ยากจะอธิบาย แต่เขาก็ยังคงเก็บงำฐานะที่แท้จริงเอาไว้ เพื่อความปลอดภัยของภรรยาและบุตรชายของนางจันเอง ธุรกิจร้านปลาย่างของนางจันกลายเป็นสถานที่ยอดนิยมที่สุดในเมืองขุนโจว ด้วยรสชาติที่เข้มข้นและบริการที่เป็นเลิศ เธอได้ว่าจ้างหญิงสาวที่ตกทุกข์ได้ยากในหมู่บ้านมาเป็นพนักงาน ทำให้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพในชุมชน นางจันเริ่มใช้อิทธิพลที่มีในการช่วยเหลือผู้ยากไร้ และสนับสนุนการศึกษาของเด็กๆ โดยเฉพาะบุตรชายคนเล็กของเธอที่เริ่มเปลี่ยนนิสัยจากการเป็นคนเห็นแก่ตัว มาเป็นคนที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม และมุ่งมั่นที่จะสอบเป็นข้าราชการ เพื่อช่วยเหลือประชาชนตามคำสอนของมารดาคนใหม่ของเขา ชีวิตของครอบครัวนางจันกำลังเดินเข้าสู่จุดเปลี่ยนที่สำคัญอีกครั้ง เมื่อความลับบางอย่างจากอดีตกำลังจะถูกเปิดเผย ตอนที่ 4 ในขณะที่ความสุขและความรุ่งเรืองกำลังดำเนินไป ความเงียบสงบก็ถูกทำลายลง ด้วยการกลับมาของขุนศึกเกรียงไกร อดีตสามีของนางจันที่ทุกคนเชื่อว่าเสียชีวิตในสนามรบไปนานแล้ว ขุนศึกเกรียงไกรกลับมาในฐานะแม่ทัพใหญ่ผู้ทรงอิทธิพล แต่สิ่งที่สร้างความเจ็บปวดให้แก่ครอบครัว คือนายทัพผู้นี้ไม่ได้กลับมาเพื่อดูแลลูกเมียอย่างแท้จริง เขากลับมาพร้อมกับภรรยาใหม่ ซึ่งเป็นบุตรสาวของขุนนางชั้นผู้ใหญ่ในเมืองหลวง และต้องการพรากตัวบุตรชายทั้งสามไป เพื่อสืบทอดตำแหน่งและสร้างอำนาจให้แก่ตนเองในราชสำนัก ภรรยาใหม่ของขุนศึกเกรียงไกรเป็นหญิงที่มีจิตใจโหดเหี้ยมและเต็มไปด้วยความอิจฉาริษยา เธอพยายามทุกวิถีทางที่จะกำจัดนางจันและขัดขวางไม่ให้บุตรชายทั้งสามได้รับมรดกหรือตำแหน่งใดๆ นางจันต้องเผชิญหน้ากับความอยุติธรรมอีกครั้ง เมื่ออดีตสามีที่เคยเป็นที่พึ่ง กลับกลายเป็นคนเห็นแก่ตัว ที่ยอมจำนนต่ออำนาจและผลประโยชน์ส่วนตน เขาพยายามบีบบังคับให้นางจันยอมรับตำแหน่งเมียน้อย หรือย้ายออกไปอยู่ในที่ทุรกันดาร แต่นางจันผู้มีหัวใจเด็ดเดี่ยว ได้ตัดสินใจกระทำในสิ่งที่ทุกคนคาดไม่ถึง
นั่นคือการยื่นใบหย่าและประกาศตัดขาดจากขุนศึกเกรียงไกรอย่างเป็นทางการ การประกาศอิสรภาพของนางจันสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งเมือง ชาวบ้านต่างพากันชื่นชมในความกล้าหาญของเธอ ที่กล้าปฏิเสธอำนาจวาสนาเพื่อรักษาศักดิ์ศรีของตนเอง แม้แต่บุตรชายทั้งสามคนก็เลือกที่จะอยู่กับมารดาผู้แสนดีที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพวกเขามาตลอด มากกว่าที่จะไปเสวยสุขกับบิดาที่ทอดทิ้งพวกเขาไปนานปี
ความขัดแย้งทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อภรรยาใหม่ของขุนศึกเกรียงไกรแอบส่งกองกำลังมาเผาทำลายร้านอาหารและบ้านเรือนของนางจันเพื่อหวังจะกำจัดทิ้งทั้งตระกูล ในคืนที่ไฟลุกท่วมกระท่อมหลังน้อย นางจันได้ใช้ไหวพริบและเครื่องมือวิเศษในการพาทุกคนหนีรอดออกมาได้อย่างหวุดหวิด ท่ามกลางกองเพลิงที่โชติช่วง ท่านชายเมคาได้ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับกองกำลังทหารม้า เพื่อเข้าช่วยเหลือและปกป้องนางจันจากการถูกทำร้าย เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ท่านชายเมคาตัดสินใจที่จะเปิดเผยฐานะที่แท้จริงของตนเอง ว่าเป็นถึงพระอนุชาขององค์จักรพรรดิเพื่อใช้อำนาจที่มีอยู่ในการมอบความเป็นธรรมให้แก่หญิงที่เขาคนรัก และจัดการกับขุนนางที่ทุจริตคดโกงอย่างเด็ดขาด ตอนที่ 5 วิกฤตการณ์ภัยแล้งรุนแรงถึงขีดสุด จนแหล่งน้ำธรรมชาติในเมืองขุนโจเหือดแห้งไปจนหมดสิ้น ชาวบ้านต่างตกอยู่ในความสิ้นหวัง และเตรียมที่จะอพยพย้ายถิ่นฐาน นางจันรู้ดีว่าหากไม่หาแหล่งน้ำใหม่ให้พบ ทุกคนจะได้รับความเดือดร้อนอย่างแสนสาหัส เธอใช้ความรู้ด้านภูมิศาสตร์และนิมิตวิเศษในการค้นหาตาน้ำลึกลับที่ซ่อนอยู่ใต้ดิน และร่วมกับท่านชายเมคาในการระดมพลเพื่อขุดเจาะแหล่งน้ำอัศจรรย์ใจกลางหมู่บ้านจนสำเร็จ ความชุ่มชื้นกลับคืนสู่ผืนดินอีกครั้ง และนั่นทำให้นางจันกลายเป็นวีรสตรีในดวงใจของทุกคนอย่างแท้จริง ทางด้านเมืองหลวง องค์จักรพรรดิได้รับรายงานเรื่องความดีความชอบของนางจันและการทุจริตของขุนนางกลุ่มเก่า จึงทรงมีพระบรมราชโองการแต่งตั้งให้นางจันดำรงตำแหน่งข้าหลวงหญิงผู้ทรงเกียรติ มีอำนาจในการบริหารจัดการท้องถิ่นเพื่อยกระดับความเป็นอยู่ของราษฎร ในขณะที่ขุนศึกเกรียงไกรและภรรยาใหม่ถูกริบอำนาจและเนรเทศออกไปจากเมืองหลวง เนื่องจากมีความผิดฐานกบฏและละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ครอบครัวของนางจันจึงได้รับความสงบสุขคืนมา พร้อมกับเกียรติยศที่สูงส่งกว่าเดิม เมื่อหน้าที่การงานและความมั่นคงของครอบครัวลงตัว ท่านชายเมคาจึงตัดสินใจทูลขอพระบรมราชานุญาตจากองค์จักรพรรดิเพื่อแต่งงานกับนางจันอย่างเป็นทางการ พิธีมงคลสมรสถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ท่ามกลางความยินดีของราษฎรทั่วทั้งแผ่นดิน นางจันที่เคยเป็นหญิงม่ายยากจน กลับกลายเป็นพระชายาผู้สูงศักดิ์ที่ยังคงยึดมั่นในการใช้ชีวิตเรียบง่าย และคอยช่วยเหลือผู้คนอยู่เสมอ บุตรชายทั้งสามของเธอต่างก็ได้เติบโตขึ้นเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของแผ่นดิน ทั้งนักการแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ข้าราชการผู้ซื่อสัตย์ และนักบริหารรุ่นใหม่ที่เจริญรอยตามมารดา บทสรุปของเรื่องราวนี้สอนให้รู้ว่า ความกตัญญู ความเพียรพยายาม และสติปัญญา คือกุญแจสำคัญในการพลิกโชคชะตาของมนุษย์ นางจันไม่เพียงแต่ใช้คลังสมบัติทิพย์ในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่เธอใช้หัวใจที่เปี่ยมด้วยเมตตา และวิสัยทัศน์อันกว้างไกล ในการสร้างความยั่งยืนให้แก่ชุมชน เรื่องราวของเธอจึงถูกเล่าขานสืบต่อกันมาในฐานะตำนานแห่งความศรัทธา ที่แสดงให้เห็นว่า แม้ในยามที่มืดมนที่สุด หากเราไม่ละทิ้งความดีงามและมีใจนักสู้ ปาฏิหาริย์แห่งความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นได้เสมอภายใต้ท้องฟ้าผืนเดียวกันนี้